One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในสังคมก็คือเรื่องของบัตรทองโครงการหลักประกันสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ในอดีตสิบกว่าปีที่แล้วตอนเริ่มต้นโครงการเนี่ยชื่อว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ครับ
อืม
มายุคหลังๆก็มีการเปลี่ยนแปลงจากสามสิบบาทรักษาทุกโรคจ่ายคนละสามสิบบาทเนี่ยต่อปีเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไม่ต้องจ่ายเลย
อืม
ก็เป็นบัตรทอง
ก็มาเป็นบัตรทอง นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาพูดกับนักข่าวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหมือนกับนโยบายการทำงานว่าเอ๊ะปีหน้าปีห้าเก้าอาจจะต้องไปพิจารณาว่าโครงการนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะเหลือเกิน
อืม
ไม่รู้ว่าต้นทุนของโครงการจะแบกรับอยู่ไหวหรือไม่
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องให้มีการหาทางว่าจะทำยังไงทีแรกมีการบอกว่าจะให้ร่วมจ่ายพอถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นก็บอกว่าอาจจะไม่ต้องร่วมจ่ายก็ได้แต่
อืม
อ้าว
มันต้องหาทางแหละว่าจะ
หา
ครับ
ทำยังไง
ทาง หาส่วนอื่นมาโปะหรือยังไง
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
นัดหมายกันว่าเดี๋ยวต้นปีนี้จะคุยจะหารือกันแต่มีการประชุมไปนัดหนึ่งนะครับเป็นการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรนะครับท่านประชุมเอาไว้ก่อนจะสิ้นปี
ค่ะ
ครับ
นี่นะฮะประชุมเพื่อฟังข้อเสนอของคณะกรรมการจัดทำแนวทางการระดมทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคณะกรรมการชุดนี้มี ที ดี อาร์ ไอ หรือว่าสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยอยู่ในกรรมการด้วยมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่ด้วยมีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอยู่ด้วยและมีนายแพทย์สุวิทย์วิบูลย์ผลประเสริฐเป็นประธานคณะกรรมการจัดทำแนวทางการระดมทรัพยากรนะครับสรุปแล้วที่ประชุมที่นำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำว่านำเสนอนะครับเป็นข้อเสนอของคณะกรรมการจัดทำแนวทางการระดมทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้าจะทำให้โครงการที่ใช้งบประมาณตกปีละแสนกว่าล้าน
ครับ
สำหรับคนไทยที่ไม่มีระบบประกันสุขภาพอะไรเลย
อืม
ค่ะ
ข้าราชการเขามีสิทธิ์เบิกจ่ายของเขาอยู่แล้ว
อืม
เอกชนเขาก็มีกองทุนประกันสังคม
ก็อันนั้นซัปพอร์ตอยู่ใช่ไหมคะ?
ที่ หักเงินเดือนจ่ายไปนายจ้างสมทบรัฐสมทบ
ค่ะ
อืม
แต่คนทั่วไปเนี่ยชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยไม่มีหลักประกันอะไรเลยเนี่ยใช้งบประมาณ ที ดี ไอ บอกว่า ที ดี ไอ บอกปีละแสนกว่าล้าน
ค่ะ
แล้วมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะคนเราตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยคนไทยเนี่ยจะทำยังไงนะฮะที่ประชุมนำเสนอไว้สี่แนวทางสี่ข้อนะครับแต่มันมีเนื้อหาของแต่ละข้อที่ต้องไปพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่เอาแบบไหนอย่างไรถ้าจะทำให้ยั่งยืนมีแบบนี้ครับสี่เซฟครับที่คณะกรรมการจัดทำแนวทางการระดมทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกหนึ่งก็คือ
อืม
Sustainability หรือว่าความยั่งยืนอันนี้เป็น save ที่หนึ่ง
ครับ
คือการลงทุนด้านสุขภาพเนี่ยคณะกรรมการบอกว่า ประเทศรัฐบาลและประชาชน ต้องมีความสุขได้แบบยั่งยืนแต่รายจ่ายสุขภาพทั้งหมดต้องไม่เกินร้อยละห้าของ จี ดี พี รายจ่ายของรัฐก็ต้องไม่เกินร้อยละยี่สิบของงบประมาณของแผ่นดินในแต่ละปี
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเกินกว่านี้เนี่ย
ไม่ไหว
ไม่มีไม่มีงบเอาไปทำอย่างอื่นแล้ว
ไม่ไหวค่ะ
สำหรับประเทศ
ค่ะ
save ที่สองนะครับก็คือต้องมี adequacy หรือว่าความเพียงพอ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวดูข้อสองนะครับ กราฟิก save ที่สอง ความเพียงพอนะไม่ใช่ความพอเพียง
ค่ะ
ความเพียงพอคือต้องเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เมื่อเจ็บป่วย โดยไม่มีปัญหาทางการเงิน และต้องไม่มีคนล้มละลายจากการรักษาพยาบาล
โอ้โฮ นี่
อืม
บางคน
สำคัญ นี่สำคัญ
รักษาตัวเองหรือว่ารักษาญาติ จนต้องขายบ้านขายที่เลยนะ
ครับ
เป็นหนี้เป็นสินก็มีใช่ไหมคะอืม
มันมี มาถึงข้อสาม มีความเพียงพอแล้วต้อง fairness คือมีความเท่าเทียม
ค่ะ
เท่าเทียมก็คือมันมีสองทางเลือกอันนี้ข้อนี้สำคัญที่คณะกรรมการคุยกันใหม่ต้นปีนี้ต้องเอาให้ชัดเท่าเทียมก็คือเอาเท่าเทียมแบบไหน
ค่ะ
อืม
ระหว่างหนึ่ง ร่วมจ่าย ถ้าร่วมจ่ายต้องเท่าเทียมทุกทุกคน
อืม จ่ายต้อง ต้องจ่ายเท่ากัน อย่างงี้เปล่าคะ?
คนที่ร่วมจ่ายอยู่แล้วณขณะนี้คือลูกจ้างเอกชน
ค่ะ
ครับ
ประกันสังคมเพราะเขาจ่ายทุกเดือน
อืม
ค่ะ
รัฐสมทบนายจ้างสมทบ
ครับ
อืม
ข้าราชการไม่ต้องจ่าย
อืม
ณปัจจุบันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะมีสิทธิ์พ่อแม่ลูกเมียเบิกฟรีหมด
อืม
ค่ะ
ยาบางตัวอาจจะต้องจ่ายเพิ่มที่ไม่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพ
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยข้าราชการก็ต้องมาร่วมจ่าย
เอ
อืม
แต่จะหาทางแบบไหนข้าราชการจะต้องมาร่วมจ่าย
อ
ครับ
และ
อืม
คนที่ใช้บัตรทองอยู่ก็ต้องไปร่วมจ่าย อันนี้คือ fairness คือร่วมจ่ายก็ต้องจ่ายทั้งหมด
ต้องเท่าเทียมกัน
อ่าไม่ใช่ว่าจ่ายแค่
คือลูกจ้างเอกชนไม่ได้เออต้องจ่ายทั้งหมด
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะฮะ
อันนี้ยากนะคะ ยาก
หรือ
อืม
ไม่ร่วมจ่าย
ครับ
ไม่ร่วมจ่ายทั้งหมดเลย
เออ
อ๋อ
ข้าราชการไม่จ่ายอยู่แล้ว
ครับ
เออบัตรทองไม่จ่ายอยู่แล้ว
คนที่ใช้บัตรทองไม่จ่ายอยู่แล้ว
อืม
ประกันสังคมเอกชนเขาก็ต้องไม่จ่าย
เอกชน โอ้โฮ
แต่คณะกรรมการบอกว่าไม่ร่วมจ่ายก็ได้ไม่ร่วมจ่ายทั้งหมด
ค่ะ
แต่ รัฐบาลมีหน้าที่ต้องไประดมงบประมาณมาว่าคุณจะเอามาจากตรงไหน
อื
อืม
ข้อเสนอก็คืออย่างเช่น
ม
ไปเพิ่มไปหามาจากระบบภาษี
อืมค่ะ
ภาษีบาป ภาษีแวตเราเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะเก็บ แปดเปอร์เซ็นต์
แล้วเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มาใช้อย่างงี้เหรอคะ
คุณต้องกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้ชัดว่าเอามาใช้เพื่อ
อ๋อ
ระบบหลักประกันสุขภาพ
อืม
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยที่เขาเสนอนะฮะ
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อสี่ efficiency นะครับก็คือความมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
จะต้องทำยังไงให้สามารถคุมงบประมาณได้ แล้วก็นำงบประมาณไปส่งเสริมสุขภาพอย่างเต็มที่ นี่เป็นข้อเสนอข้างต้นนะครับคณะกรรมการบอกว่า ต้นปีนี้จะนัดคุยกันใหม่ว่าจะเอาอย่างไรแนวทางจะออกมาแบบไหน มีอีกข้อเสนอหนึ่งนะครับอันนี้แถลงมาพร้อมๆกับที่คณะกรรมการประชุมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มาจาก นายกแพทยสภาแล้วก็คณะกรรมการบริหารของแพทยสภาแล้วก็แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขา
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ยระบบบัตรทองเนี่ย เราก็คือเข้าโรงพยาบาลรัฐ
ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐรักษาไป
ครับ
แล้วไปเบิกเงินจากรัฐบาล
อืม
แต่เงินที่ได้เบิกกลับมาเนี่ยมันได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่รักษากับผู้ที่มารักษาบัตรทอง
ครับ
โรงพยาบาลรัฐก็มีปัญหา
อืม
เพราะว่าต้องออกค่าใช้จ่ายส่วนเกินนั้นออกไปด้วย
ถูกต้องเขาจะไปซื้อยาใหม่ไปลงทุนอะไรก็ถึงมันก็ถึงไม่มีแพทย์
อืม
ก็หนีไปเอกชน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ทางแพทยสภามองว่า ควรจะหาทางแบบร่วมจ่าย หรือถ้าจะไม่ร่วมจ่าย ก็ต้องมีสิ่งที่มาคิดก็คือว่าอันนี้นายนายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขาเสนอนะฮะเป็นเหมือนกับจุดไอเดียขึ้นมาว่า
ค่ะ
คนที่มีรายได้น้อยจริงๆอันนี้เราไม่ต้องเก็บเขาเนี่ยแน่นอนแต่คนที่มีกำลังอาจจะให้ร่วมจ่ายหรือถ้าไม่ร่วมจ่ายเลยแต่โรคบางโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของคนเอง อย่างเช่น
อืม
เมาแล้วขับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
อา
ค่ะ
เป็นเด็กแว้นขี่มอไซค์ซิ่งรถคว่ำ
ค่ะ
เด็กช่างกลตีกัน
อืม
หัวล้างข้างแตกพวกนี้ต้องรักษาฟรีไหม
เออ หรือว่าเป็นแบบว่าพฤติกรรมในการดื่มสุราเป็นประจำทำให้ร่างกาย
ถูกต้อง
อะไรแบบนี้ก็ได้ไหมคะ
ต้องรักษาฟรีไหม
เอ
อืม
อันเนี้ยทางแพทยสภาเขาจุดประเด็นขึ้นมา
อ อ๋อหรือว่าสูบบุหรี่เป็นประจำแล้วเป็นโรคปอดโรคอะไรแบบนี้เป็นต้นใช่ไหม
ครับ
บัตรทอง
คะ
อ๋อ
ไหมรักษาฟรีได้ทุกสิ่งทุกอย่างไหม
เออ
ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวต้นปีนี้คุยกันต่อนะฮะ มีเสียงลองฟังหน่อยนะครับ
ป่วยแล้วต้อง มีข้อเสนอให้จ่ายไหมเราก็มีข้อเสนอว่า เวลาป่วยแล้วเนี่ย คนรวยเนี่ย น่าจะช่วยจ่ายอะ เวลาป่วยแล้วมาใช้บัตรทองเนี่ย นอนห้องพิเศษแล้วมาใช้บัตรทองแล้วฟรีเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าเทียมนะ คนคนรวยไม่ช่วยคนจนอ่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงคนไหนรวยอ่ะ ก็ให้เขาตัดสินใจเองว่าเขารวยไม่รวย ก็โดยการที่ว่าถ้าเขาเข้าห้องพิเศษเขาต้องจ่าย นะถ้าเขานอนห้องธรรมดานอนเตียงธรรมดาก็ไม่ต้องจ่าย อันนี้ก็ตัดสินใจเองไม่มีใครไปบอกว่าเขารวยหรือไม่รวยนะฮะถ้าเขาไปคลินิกธรรมดา ก็ ไม่ก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าเขาต้องการคลินิกพิเศษต้องการเฉพาะหมอคนนั้นคนนี้ต้องการบริการรวดเร็วสะดวกเขาต้องจ่าย เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมี มีฐานะทางเศรษฐกิจที่พร้อมจะจ่ายได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับ ไม่ได้มีการเสนอให้เก็บเงินเมื่อป่วยทั่วไปนะ เฉพาะคนที่บอกว่าประกาศตัวเองว่าฉันมีเศรษฐฐานะดีพร้อมที่จะจ่ายก็ให้จ่าย
อืม
ท่านคิดเห็นอย่างไร ระดมความเห็นกับเราก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะสี่หกสี่สองหกหนึ่งหนึ่ง
สี่หกสี่สองหกหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่าข้อเสนอของแพทยสภานี่น่าสนใจจริงๆในต่างประเทศเขาก็ทำกันนะคะ
ครับ ครับ
คือถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองครับ
อืม
แล้วก็คุณมาใช้เงินของรัฐที่เขาพยายามจะไปรักษาคนจนแบบนี้มันก็ไม่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมนะคะ
อืมครับ
อืม
One News ตรงไปตรงมา